หมูกรอบไหมคะลูกค้า ขายดีสุดๆคือสามสิบห้ากิโลหมดค่ะหมดแล้วไม่พอด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนุ้ยนะคะเอ่อเป็นร้านขายหมูกรอบนะคะชื่อร้านหมูแซบอยู่ที่ตลาดนัดเลียบด่วนบางปะอินนะคะก็ขายมาวันพรุ่งนี้จะครบเจ็ดเดือนค่ะก่อนหน้านั้นพี่เป็นผู้จัดการอยู่บริษัทประกันชีวิตนะคะเหมือนว่ามันหักเหอะนะเรามีปัญหาชีวิตอะไรเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยนเส้นทางว่าเออลองมาค้าขายดูไหมโดยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ถ้าไปกินข้าวไปกินร้านอาหารตามสั่งก็จะสั่งกะเพราหมูกรอบก็เลยคิดว่าเออขายกับขายหมูกรอบดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือหมูกรอบเนี่ยมันมีขั้นตอนการทำทั้งหมดเนี่ยเอ่อห้าขั้นตอนนะคะก็จะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงทีนี้เรามองว่าถ้าคนที่ไปจะทำคะน้าหมูกรอบกะเพราหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้เวลาสามชั่วโมงในการทำเขาก็คงจะเบื่อมันน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราเปิดตลาดในเรื่องของหมูกรอบได้แล้วเลือกที่จะมาขายตลาดนัดเพราะว่าถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าหรืออะไรเนี่ยค่าเช่าที่มันแพงเราสู้ไม่ไหวเราไม่มีทุนตลาดนัดเนี่ยเป้าหมายของคนมาเดินไม่มีคำว่าฉันจะไปเดินเล่นคือมาหาของกินถ้าเราทำให้อร่อยสะอาดนะคะแล้วก็สดใหม่ก็มั่นใจว่าลูกค้าซื้อแน่นอนค่ะ เดือนแรกเนี่ยก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะพอเดือนที่สองก็เริ่มตั้งแต่เดือนที่สองยอดพี่ ห้าพัน กว่าขึ้นทุกวันแล้วก็ปีนเป็น หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน กว่าในส่วนของที่เป็นหมูกรอบเนี่ยคือหนังเนี่ยจะกรอบแล้วก็เนื้อนี่จะนุ่มเป็นกรอบนอกนุ่มในแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยเรามีสามแบบเป็นซีฟู้ดนะคะแล้วก็แจ่วมะขามเปียกแล้วก็ซอสหวานเอ่ออันนี้ถ้าขีดเดียวก็จะเป็นห้าสิบห้าบาทแต่ถ้าสองขีดขึ้นไปนะคะจะอยู่ที่ขีดละห้าสิบบาทแล้วก็มีส่งซีลแวคคัมส่งขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ขายดีสุดๆคือสามสิบห้ากิโลหมดค่ะหมดแล้วไม่พอด้วยนะคะคนเดียวค่ะทำหมดทุกอย่างค่ะคือหมูกรอบเนี่ยหมูสดเอามาถึงแล้วก็มาล้างนะคะมาล้างแล้วก็ผ่านขบวนการต้มอะไรแล้วก็มาบ้างมาทาเกลืออบอะไรคือทุกอย่างตรงนั้นพี่ทำหมดถ้าเราเห็นร้านไหนที่เขาทำสดๆใหม่ๆเรามีความรู้สึกว่ามันดึงดูดมันจะเป็นจุดสนใจทำให้ลูกค้าแบบเออเขาทำอะไรแล้วมันดูสดๆร้อนๆมันน่ากินกว่ากันเอ่อถ้าเคล็ดลับของพี่นะการปรุงให้หมูยังไงจะอร่อยเนี่ยคือของพี่เนี่ยพี่บอกเลยพี่ไม่มีสารปนเปื้อนอะไรพี่ใส่แค่เกลือกับน้ำส้มสายชูก็คือง่ายๆว่าปรับหาสูตรจนมันพอดีว่าถ้าใส่ขนาดเนี้ยมันจะพองมันจะสวยแล้วมันก็จะไม่เค็มเกินไปมันจะกลิ่นน้ำส้มสายชูไม่แรงเกินเราใส่น้ำส้มสายชูเนี่ยเพื่อให้หนังมันพองนะคะแล้วก็หัวใจสำคัญเลยคือคุณต้องอบหมูให้แห้งเนี่ยคือการบั้งเนี่ยก็ต้องบั้งลึกเอ่อบั้งให้ชั้นไขมันของหมูเนี่ยคือลึกลงไปถึงเนื้อมันอย่างนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราทอดเนี่ยน้ำมันมันจะเข้าแทรกในร่องพวกนี้ค่ะมันก็จะทำปฏิกิริยากันกับหนังให้มันพองสวยค่ะอันนี้คือเทคนิคแล้วก็การทอดเนี่ยนะคะสำคัญที่สุดเลยคือหัวใจสำคัญของหมูกรอบเลยแต่สำคัญที่การทอดนะคะเวลาทอดเนี่ยน้ำมันเนี่ยอย่าไปเผามันคือบางคนเนี่ยเร่งเพราะว่าพี่เองเนี่ยเคยเร่งลูกค้ามา มารอเราอย่างเงี้ยเราเร่งให้ไฟมันแรงให้ให้น้ำมันมันร้อนเร็วๆพอน้ำมันร้อนปุ๊บแล้วเราไปเบาพอลงไปทอดปุ๊บหนังด้านกระทะนั้นทั้งกระทะใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าหนังไม่พองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเปิดไฟกลางนะคะแล้วน้ำมันเนี่ยต้องให้ร้อนจัดเนี่ยเราก็ลองเอาที่คีบเนี่ยใส่ลงไปในน้ำมันดูถ้ามันแช่ เออมันทำปฏิกิริยากับที่คีบแสดงว่ามันร้อนจัดแล้วเราก็เอาหมูด้านหนังลงไปเลย ค่ะแรกๆอ่ะเราอาจจะตื่นเต้นนะคะทำครั้งแรกเหมือนพี่ทำครั้งแรกพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะชีวิตก็ไม่เคยทำหมูกรอบนะพูดตรงๆนะสมมุติว่าเออคนนั้นคนนี้ก๊อปปี้สูตรพี่ไปแล้วก็ไปทำขายก็ภาวนาแค่ว่าไปขายตรงไหนก็ได้อย่ามาขายที่ตลาดเรียบแล้วกัน <laughs> มันมันดีด้วยซ้ำไปลูกค้าคนที่ชอบกินหมูกรอบเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสเข้าถึงหมูกรอบง่ายๆนะคะคุณก็สร้างอาชีพได้ก็ไปดูแลครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้ในยุคเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็อยากให้ทุกคนอยู่รอดนั่นแหละพูดตรงๆไม่หวงหรอกก็เอาไปเถอะทำไปเถอะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณว่าจะทำแล้วมันจะสวยไหมน่ากินไหมคุณจะขายตรงไหนคุณก็ขายดีหมูกรอบเนี่ยเพราะว่าคนชอบกินน่ะเยอะคือง่ายๆถ้าเป็นเป็นแบบนี้นะคะที่อบแล้วรอทอดนะคะ คือคุณรับไปทอดเองเนี่ยเราขายให้คุณกิโลละสามร้อยห้าสิบทอดแล้วคุณไปขายขีดละห้าสิบหกสิบแล้วแต่ว่าตรงนั้นค่าที่คุณแพงขนาดไหนค่าใช้จ่ายคุณยังไงคุณไปบวกเพราะจริงๆแล้วหมูกรอบเนี่ยขายแปดร้อยเขาก็ซื้อกินกันนะ ใครเอาไปทอดก็ได้ค่ะเพราะว่าเรามีคู่มือการทอดให้พร้อมนะคะ คือยอดขายนะคะอย่างหน้าร้านเลยเนี่ยตลาดเงียบไม่ได้เลยยังไงก็ห้าพัน ห้าพันเนี่ยเราใช้หมูสดแค่สิบสามสิบสี่กิโล ค่ะสิบสามสิบสี่กิโลเนี่ยมันจะเหลือเป็นหมูกรอบเอ่ออย่างสิบสี่กิโลเนี่ยมันจะเหลือเป็นหมูกรอบอยู่ประมาณเกือบแปดโลเจ็ดโลเจ็ด เจ็ดโลแปดอย่างเงี้ยค่ะก็คูณโลละห้าร้อยไปนะคะก็เกือบ สี่พัน แล้วแล้วเราก็ขายอย่างอื่นนะคะเสริมมีหมูมะนาวมีอะไรก็ ห้าพัน ได้ค่ะคือหักลบแล้วเนี่ยยังไงกำไรวันหนึ่งพันกว่าบาทเนี่ยได้ถ้าขายในเรท ห้าพัน นะคะท่านใดสนใจหรือเห็นคลิปนี้นะคะอยากจะลองมาทานหมูกรอบสดๆที่ร้านนะคะก็เดินทางมาได้นะคะที่ตลาดนัดเลียบด่วนบางปะอินนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะซีลแวคคัมส่งทั่วประเทศมีคู่มือการอุ่นให้พร้อมนะคะในกล่องกิโลละห้าร้อยบาทสองกิโลขึ้นไปส่งฟรีนะคะค่ะถ้าสามกิโลขึ้นไปก็กิโลละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทสิบกิโลขึ้นไปกิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้สูตรหมูกรอบนะคะก็สามารถที่จะ เขียนคอมเมนต์คำว่าสนใจใต้ ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะทางแอดมินก็จะส่งสูตรไปให้ท่านนะคะหรือถ้าท่านใดที่อยากจะเรียนตัวต่อตัวนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ซึ่งเป็นเบอร์ของนุ้ยเองนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการชี้ช่องรวยนะคะแล้วก็ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่อุดหนุนหมูกรอบร้านหมูแซ่บมาโดยตลอดนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่ดีพ้นจากโควิด สิบเก้า ใครที่เจอปัญหาเศรษฐกิจตรงนี้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้แล้วก็ถ้าเปิดใจลองทำหมูกรอบคุณจะสร้างอาชีพและสร้างรายได้ดูแลตัวเองและครอบครัวได้ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจชี้ช่องรวย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ
ทีเดียวจบ พบทางรวย เรามาช่วยพาคุณไปสู่ฝัน ทุกทุกคนมาทางนี้มีโอกาส